ทำสลัด
ว้าว ดูทุกคน
อร่อย กินหอมด้วยอร่อยนายตาส่วนมากชอบหอมกับ
อืม อร่อยมาก
อืม อืม
มาก
อืม นายตาก็เริ่มหิวละ
ถูกต้อง
เวลาน้าที่ตาหิวจะชอบโมโหถามไปเล่เนาะ สวัสดีครับ
วันนี้
พบกับน้าอธิตาแล้วก็เปเล่เป็นตากล้องวันนี้
ครับผมเปเล่เป็นตากล้องนะครับ
ใช่ มาดู วันนี้คือฝนตกสามวันแล้วนะคะไม่ได้ออกไปร้านแล้วแล้วก็วันนี้นะที่ตาหิวเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนฟ้าร้องมากเลยก็เลยจะทำสลัดเล็กๆน้อยๆก่อนจะ ไปเปิดกระสอบเบอร์ใหญ่ของเราที่สุดในมหาโลกโอเควันนี้เปเล่หลานรักมันอยาก มันเป็นลาวนะคะลาวไทยลาวแต่ว่ามันอยากกินอาหารฝรั่งนายตาก็เลยจะทำสลัดที่เราไปซื้อจากเทสโก้เล็กเทสโก้น้อยยี่สิบบาทสลัดมันแพงเพราะเราไม่ได้ไปซื้อผักก็ซื้อน้อยๆไม่ต้องแพงแล้วก็ ทูน่าสลัดทูน่าแต่ว่านะที่ตาชอบในน้ำน้ำน้ำมันเหลืองนะเพราะว่าเวลาเราทำสลัดมันจะอร่อยแล้วก็หอมนะมาดูกันเร็ว ก่อนนะคะ แรกก็ฉีก นะ ฉีกไม่ได้เอาประกาศเมื่อกี้เหนื่อยมาไปเทสโก้มาโมโหด้วยหิวนี่ ใส่เลยสองอัน จริงๆถ้านะที่ตากินด้วยจะเยอะกว่านี้นะใช่ไหมไปเล่ ฮะ
ใช่
ปกติถ้ากินเนี่ยจะเยอะกว่านี้อีกมันน้อยมากอะดูดิสี่สิบบาทดู มันจะไปอิ่มผู้ใดก็ชอบมาดูเถอะนี่ฮะ มันบ่มีญาตินี่มองดิ ใครเมื่อ โทรมาอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวนะคะหอมแดงนะเพราะว่าหอมแดงจะอร่อยมากจริงๆทุกอย่างพวกเนี้ยสลัดอะต้องแช่ตู้เย็นเพราะว่ามันจะอร่อยแต่ใน เทสโก้เขาก็อาจจะมีแล้วเดี๋ยวก่อนที่มันจะสกปรกนะขอเอานี่ก่อน มะเขือเทศเชอร์รี่เล็กเพราะมันจะอร่อยไม่ต้องไปใส่อันใหญ่ จริงๆถ้าสลัดของน้าที่ตางจริงจะใส่ผักเยอะมากกว่านี้ผักกาดแก้วอันนี้มันอย่างว่าแหละเนาะมัน เขาแบบ อันเล็กอ่ะมันไม่อิ่มแล้วก็มันแพงคือเราก็ ซื้อมา มันอยากกินหลายวันละ ก็เลยเนี่ยอันเล็กๆไม่ต้องไปหั่นอะไรมากนะคะเพราะว่ามันหวาน นะหั่นเป็นอย่างสี่เหลี่ยมสองเหลี่ยมก็ได้แต่นายธิดาก็เออจะได้แบบคำๆเนาะ มะเขือเทศเยอะอร่อยใช่ไหมเป้
ใช่ครับ
เป้ชอบใช่ไหม
ใช่
นายธิดาทำสลัดอร่อยอยู่นะ
ครับผม
เพราะว่า
นี่แหละ
จริงๆจะใส่ทูน่าเยอะกว่านี้อีกแต่เผอิญมันปองละสี่สิบเก้าบาทเอาไปแค่นี้แหละปองเดียวแพงเกินละยุคนี้
ใช่
ยุคนี้กินเกลือตากแห้งละ เพราะว่า ฝนตกสองสามวันนะที่ตากินแต่มาม่าดูดิเนี่ยไวๆใช่ไหมเป้
ใช่ ไวๆทุกคน
กับต้มยำแล้วก็ไข่จะเป็นลมแล้วกับปลากระป๋องต้มใส่กันอร่อยแต่ว่าไม่ไหวละวันนี้ขอเป็นฝรั่งนิดนึง
วันนี้คือทูน่าสลัดเมนูเด็ดของเรานะครับ
สลัด ใช่ค่ะ นี่มะเขือเทศใส่ไปเลยเพราะว่าผักเราน้อย
ใช่ ถูกต้อง
ผักเรานิดเดียวดูดิน่าสงสาร
ใช่
หรือว่าไปเอากระหล่ำนั้นมาหั่นใส่ไหมเป้
กะหล่ำได้ได้หมด
เออไปไปเอาผักกาดขาวจริงๆมันต้องกระหล่ำนะคะไม่ใช่ผักกาดแต่ว่า
ใช่ ใช่
เอ้ยเรากินไม่เป็นไรเราสไตล์ไทยมีอะไรก็ในตู้เย็นไปเก็บ
ใช่
ไม่ใช่ใช่อย่างเดียวไปเอากระหล่ำมาให้นะ นี่ก็
หัวหอม
หอมสีชมพูอร่อยมาก
ใช่ ถูกต้อง
มันหวานนะคะหอมชมพูมันจะหวานนะถ้าใส่สลัดจะอร่อยมากเลยเสียดายนายตาเป็นคนชอบหอมนะแต่ก่อนไม่ค่อยกินแต่ อร่อยมากใส่สลัดใส่ยำก็สีนี้แหละ
ใช่
เพราะว่ามันจะกลิ่นฉุนอยู่ตรงนี้เราเอาออกก็ได้เดี๋ยวจะเหม็นปากเกิน นี่นี่ ก็ไม่ต้องอะไรมากแค่ นี่ หรือว่าถ้า นายตาก็ชอบทำอะไรวะเป้อาหารเม็กซิกันเนาะเพื่อนเขาสอนให้ก็ถ้าเม็กซิกันเราหั่นเล็กๆก็ได้อันนี้เราก็
ใช่ถูกต้อง ใช่
หั่นแบบใหญ่ๆเงี้ยแล้วเราก็ต้องอย่างนี้นะเพราะเวลาได้กลิ่นหอมมันจะอร่อยมาก
ไมเปเล่ชอบทูน่าสลัดแล้วก็ซีซ่าสลัด
ใช่ซีซ่ามันก็ต้องแบบอของอิตาลีหน่อยแต่ว่ามันต้องมีน้ำซีซ่าแล้วก็ขนมปังกรอบที่ขายที่ร้านนะที่ตาตอนนั้นซีซ่านะมีเบคอนทอดอะไรด้วยแต่ด้วยความเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยฝนตกกินอย่างเงี้ยแหละเนาะ
ใช่มันต้องมีน้ำใช่ ใช่
มันก็อร่อยละ รับรองว่าอร่อยมากแล้วเวลาเรากินถูกหอมนะ จะแซ่บเวอร์ นี่บอกหั่นทางนี้เพราะว่าถ้าหั่นยำหั่นอีกทางนึง นี่ไม่งั้นถ้าใครแบบอยากกินง่ายๆก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย
ว้าว น่ากินมาก
นี่ อือหือ ชิ้นใหญ่ๆกินใส่หอมมันอร่อยนะ
ใช่
ใครอย่าบอกหอมไม่อร่อยนะเวลากินสลัดลองกินดูก่อนกับมะเขือเทศ มันอันนี้เราจะทำสลัดทูน่าสลัดมันมีหลายอย่างสลัดน้ำใสอะไรอย่างเงี้ยสลัดน้ำใสแบบ ที่จริงเราก็มีเอ่อที่คนเดี๋ยวต้องไปเอาเรากลัวไปเล่ไม่อิ่มก็เลยใช้ผักกาดขาวจริงๆ
ผักกาดขาวด้วย
จริงๆผักกาดขาวไม่มีนะคะในสลัดอย่างเงี้ยเราไม่เอาเพราะมันแค่ใช้กระหล่ำก็ไม่อร่อยมันก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเราต้องเอาผักผักกาดแก้วอร่อยอันนี้มันเป็นแค่ไอ้ผักไอ้เนี่ยค่ะผักสลัดแบบต้นเล็กๆจริงๆเนี่ยใช้ผักกาดแก้วจะอร่อย
ใช่ ใช่ ใช่
มากพูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าสลัด
สลัดมั่วอร่อยมิกอันนี้ก็หั่นแค่นี้ก็ได้นี่
ใช่
เพราะเราก็กะกินมีวิตามินดีนะคะ กินเลย นี่ก็ได้ แล้วแต่ใครชอบแบบสไตล์ไหนนะ
ใช่
กะหล่ำก็ได้นะถ้าคนไทยแต่ว่าด้วยความถ้าผักกาดแก้วมันจะอร่อยมาก
ใช่
ผักสลัดด้วย ผักสลัดต้นใหญ่กับผักกาดแก้วนี้เราก็เออจะได้เพิ่มเผื่อเรามันอร่อยเนาะ
เพิ่มปริมาณใช่
อือหือ ตอนนี้ก็เหลือแต่ เดี๋ยวนะอาที่ตาไปเอา ช้อนมาคนก่อน ตาบอกแล้วว่าไม่ต้องใส่น้ำมันสลัดเพราะว่าเราจะใช้เป็น อ่ามายองเนสใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
สลัดเพราะว่าเปเล่ชอบกินมายองเนสหวานๆแต่ด้วยความน้ำมันมันมีอยู่แล้ว นอติรุตเนี่ยน้ำมันถั่วเหลืองมันมีอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องไปไอ้นี่
ใช่ราดไปเลย
ราดเลย ใช่ คือที่จริงเราคนไอ้เนี่ยกับ กับไอ้นี่ก่อนก็ได้นะคะ กับอะไรนะเป้กับมายองเนสนะคะ แต่ไม่เป็นไร
ใช่
เพราะว่า นายตาทำยังไงก็อร่อยอยู่แล้วทำไปเรื่อยดูเนาะ
ครับผม
อืม นี่ นี่ก็นิดนึง ขยี้ขยี้ให้มัน เพราะว่าถ้ากินสองคนถ้าไม่ขยี้เดี๋ยวเปเล่จะซัดหมด
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็จะโดนหน้าที่ตาติตูด เพราะว่า มันกินเยอะ โอ้ ที่จริงก็ได้เยอะมากเลยนะ สี่สิบกว่าบาท
ใช่
แต่ก็ถือว่าเยอะเนี่ย เราก็ขยี้อันนี้นี่ ขยี้ไอ้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือสลัดทูน่าเนาะ มายองเนส แต่
ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวนะที่ตาทำแบบสลัดน้ำใส สลัด สลัดน้ำแบบสไตล์ญี่ปุ่น น้ำมันงาอะไรก็มี เออ อืม อืม นี่ได้ อันนี้มันจะเปิดยากต้องทำยังไงรู้ไหมคะ เคาะ นี่ เคาะ ใครที่เปิดไม่ได้แล้วก็ นาน
ว้าว
เห็นไหม เชื่อนะแล้วก็
perfect มาก
โรยค่ะ นี่ เปเล่ชอบน้ำสลัด ไม่
ใช่ น้ำสลัด
ส่วนมากน้ำสลัดนี้มันจะหวาน หวาน แต่ว่านายตาจะชอบแบบเค็มๆนิดนึง พอแล้วเนาะ
อืมใช่
แล้วก็
คลุก
ถ้า ถ้ามีพริกไทยดำ โอ้ อร่อยมาก นี่นะคะ ก็เหลือมะเขือเทศสุดท้ายไว้ เพราะว่า โรย ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามะเขือเทศโรยข้างบน
นี่นะ อือหือ
น่ากินมาก
นี่เป็นอันเสร็จเดี๋ยว
เสร็จสิ้นทุกคน
ทีนี้ก็เตรียมคลุกหน่อยเนาะ
ใช่คุกๆ
จะกินในนี้ก็ได้เลยนะคะ
ใช่
ในในถ้วยสลัดหรืออะไรเงี้ย แต่เราจะเอามาวางให้มันสวยงามให้เพื่อนๆเห็นว่า น่ากินกัน ที่จริงถ้าใครมีไข่ต้มนะ
ใช่
ใส่ใส่น้ำสลัดก็ได้นะคะ เอาน้ำสลัดมาไข่ต้ม เพราะนายตาก็กินแต่ เก็บของแป๊บนึง แล้วก็นี่เลยครับ เดี๋ยวนะ จริงมันต้องมีอ่ะไม้ พอดีมันอยู่ที่นู่นอะร้านมังกี้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น
ใช่
อันนี้เป็นที่น้าที่ตาเช่าพักอยู่ ร้านมันก็แยกต่างหาก เพราะว่าของเราทุกอย่างอยู่ที่ร้านมังกี้กันเกือบหมดใช่ไหม
ใช่
อือหือ เห็นแล้ว เสร็จไปเล่เลยครับ เพราะนางชอบมากใช่ไหม โอ้พอดีอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
หั่นกะหล่ำนึกว่าแบบไม่พอกิน เพราะว่าถามจริงๆก็คือตอนนี้ว่าหิวมากเหมือนกัน น้าตาก็เริ่มหิวละ
ถูกต้อง
เวลาน้าที่ตาหิวจะชอบโมโหถามไปเล่เนาะ
อืม
เหมือน นี่ก็มาชิมดูว่า
ใช่ว่ามันจะอร่อยไหมทุกคน
ใช่ คือถ้าใครอยากใส่เกลือหรือว่าพริกไทยทำพริกไทยดำก็
ใช่
แต่ด้วยความที่ มันอยู่ที่ร้านหมดมีเกลือแต่ว่าเอ้ยอย่าอย่าไปกินเค็มมากดีละ
ใช่
ไอ้ตาก็จะโซแล้วนะ
อ่ามาลองดู
เดี๋ยวคราวหลังจะทำสลัด
ว้าวดูทุกคน
อร่อย กินหอมด้วยอร่อยไอ้ตาส่วนมากชอบหอมกับ
อืม อร่อยมาก
อืมอืม
มาก
อืม แต่ เมื่อกี้นะจาซื้อผิด ไปซื้อมายองเนสแบบ สลัดครีมแบบหวานนิดนึงไม่ใช่หวานหรอกแต่แบบจริงๆนะแต่เราชอบเค็มเค็มแล้วมาผสมนี่อร่อย
อืม ใช่ อร่อยมากกินแบบนี้เลยทุกคน
อืม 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 เขาถึงต้องมี
อืม
ชามอย่างเงี้ยที่จริงเราใส่กระมังนะ
อืม
แต่กลัวเพื่อนๆไม่เห็น
ก็ อืม
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
นี่กินมะเขือเทศด้วย
อร่อยมาก
อือหือ
คราวหลังนะเราจะทำ สลัดพาสต้าให้กิน
ใช่
อืม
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 อร่อยเนาะ
อร่อยไหมอืม น้ำได้พริกไทยดำนะอือ
ยอดเลยนะ
เฮ้ยก่อน
อืม
พริกไทยดำนิดนึง
ใช่
อร่อย
ฝีมือนะที่ตานี่สุดยอดมากทุกคน ทำแบบอร่อยมาก ทูน่าสลัดแบบ
อือหือ
สุดยอดมาก
นะ
ทำขายทำขายได้เลยนะเนี่ย
เอ้ยน้อง อืมก็ร้านเราเราก็ขาย
อืม
แต่ว่า
อืม
อร่อย
อร่อย
ยังไม่เคยทำ สลัดพาสต้าให้เธอกินอร่อย
อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปแมคโครก่อนมันถูกเนาะ
อืม
เอาซื้อมาหรือว่าร้านผัก
ใช่
อันนี้มันเป็นซุปเปอร์เล็กเราก็เข้าใจเพราะผักอันนี้มันก็แพงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น
อ่ะ
เป็นหัวเป็นหัวเนาะ
ใช่
แล้วก็ผักสลัดเป็นนั่นมันอร่อยผักกาดแก้วเนาะแต่ก็ชอบ
ใช่
อืม
อืม
อืม อืม
ถ้าถ้าแบบว่าสาย healthy นี่เนาะ
อืม
สายลดหุ่น
แต่รสหุ่นเขาจะไม่ใช้ มายองเนส <laughs> อันนี้มันอ้วน
ใช่
ทูน่ามายองเนสเนี่ย
อืม
กินกับขนมปังเลยไอ้อ้วนมามาทำไม อืม ทำหน้า หิวอะดินั่งลง
แล้วนี่เลยนั่งลง อืม
เป็นหมาอยู่ส่วนหมา
อร่อยเนาะ
อืม
สุดยอดมาก
บอกแล้วไม่พอนะ
อืม
คราวหน้านะพี่จาจะทำ
กินแบบนี้เลย
อร่อยกินกับต้นหอมด้วยนี่มันเผ็ดไง ต้นหอมเนี่ยมันทั้งเผ็ดทั้งหวาน
อืม
ใช่ไหม อืม อืม มันสลัดมันอ้วน
เรามี เซี่ยงไฮ้ด้วยทุกคน
เมื่อกี้ สิบห้าบาท
เซี่ยงไฮ้ สิบห้าบาท
เวลาใจเป้ไปซื้ออะไรมันได้แต่ของไม่รู้จักเรื่อง เนี่ยอร่อยแช่ตู้เย็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
รสนม
ว้าว
อืม
อืม
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
มันกินอร่อย
น้าจะ ซื้อมาสามรส รสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่รสนม
รสนม
ตอนเราเด็กๆอือหือ ขอโทษเถอะกว่าจะได้กินอร่อยมาก ไม่มีตังค์ซื้อ
นะ
อร่อย ไอ้อ้วน
อร่อยมาก
อืม กินกับหอมเผ็ดๆซ่าๆถ้าได้กินพริกไทยดำจะหอม
อ่ะ อืม
อร่อย อย่ายิงแค่ใส่กันนะ
มากมาก
อืม
นี่ กินมะเขือเทศมีวิตามิน มะเขือเทศนะครับ
ซีฟู้ดสลัดก็อร่อยนะ
ก็
อืม
อืม น่ามาก
อืม
เนาะ
อร่อยอืมอืม
อร่อยจริงๆโอ้โหดู
อืม
อืม
เมื่อกี้ที่น้าที่ตาพูดเร็วแล้วก็ทำเร็วเพราะว่าหิวข้าวเหนื่อย
ใช่
มันไม่ไหวแล้วมาม่า เจ็ดแปดคาบแล้วเนาะ
ใช่
เออไม่ไหว อืม
อืม
ฝนก็ตกน้ำก็ท่วม
สวย ฝนตกทั้งวันเลย
เมื่อคืนฟ้าร้องแบบน่ากลัวมาก
อืม
ไปได้ได้ยินไหมหาดทรายขาวอะ
แล้วนี่
โอ้โห ที่ใจเช่ไม่ต้องถามเลย
ความร้อง
โคม
คม
ที่นู่นยังร้องไม่หนักเท่าที่นี่นะ
อ่า
อือหือ
อืม สุดยอดมากทุกคน
เกลี้ยงภายในไม่ถึงห้านาที
ใช่ โอเคนะครับ
อือหือ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไว้
subscribe ด้วย
บายบา
บายบาย
ยอืม
กดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับบ๊ายบาย
อือหือ